สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้มาชมหน้าที่ไล่ล่าปลาชะโดเมืองขอนแก่นกันครับเพิ่นว่าแนวน้ำสร้างหางยาวสนุกแกงบ่หอนคือเสือไก่คุมหางสั่นแกงบ่เป็น <laughs> นี่เป็นเหตุการณ์ในอุโมงค์ใต้น้ำยามกลางเว้นแสงแดดส่อง ไม่มีตัวนักแสดงแทนบ่มี stand-in หาลังคนเม่นมาว่าปาดเจ้าคือเว้าในน้ำได้พะนะ <laughs> ข่อยพากเอาตัวนะนี่ละบักพากอะ <laughs> ซ้าย สิบแปดนาฬิกาขวา ยี่สิบแปด ลิบดาเหนือตอร์ปิโดกำลังพุ่งมาโอ้ยชะโดกำลังพุ่งมาทิ้งสมอซ้ายมิดซ้ายล็อกเป้า ติดของข้าหญ้ายูสาหร่ายสายบัวโอ้ยหาจีสินเอ้ยไปใส่ซ้ำละมิดจันลั่นโอ้ยหันใจยักบาดกันแม่แห้งทำปากจูๆเท่ารูเข็มดูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆปล่อยออกช้าๆแล้วก็ดูดเข้าไปลึกๆเต็มปอดแล้วก็ลงไปใหม่ไปเที่ยวนี้ไปเบาๆครับไปค่อยๆไปสุ่มอยู่จักมองหนึ่งเดี๋ยวมันสงสัยมันต้องมาแล้วว่าโอ้แม่เจ้าอย่าเฝ้าตายเด้อพี่น้องกันว่าเห็นคลิปนี้งามครับวอดปาดเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นี่บอกเขาว่าเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นะนะโลกอีกหนึ่งใบของลำไยฟาวาเด้ <laughs> ใส่ละป่าโอ้นั่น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 ดำๆอยู่ไกลเห็นไหมครับค่อยเข้าไปหามันบ่มาแท้ละมันระแวงเข้ามาอีกเข้ามาอีกกำลังหนียิงอ้าเอาคือเป็นแนวนั้นเฮ้งดิ้นหลุดไปแล้วครับโอ้เสียดายเสียดายผิดหวังผิดหวังครับนอนหน้าเลี้ยงไก่ให้เสียงในฟิล์มพบกันคลิปหน้าครับ